คฤหาสน์หรู4 ชั้น กิ๊ก สุวัจนีหายหน้าหลังแต่งเข้าตระกูลดัง ชีวิตสุดหรูหราหลังซุ่มแต่งเข้าตระกูลดัง คฤหาสน์4 ชั้น กิ๊ก สุวัจนี วิวาห์เศรษฐียอมทิ้งละครเลี้ยงลูกให้ถึง3 คน เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่ครองตำแหน่งนางร้ายประจำวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับกิ๊ก สุวัจนีพานิชชีวะเจ้าของรางวัลนาฏราช สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม 2553 ที่ตอนนี้เธอรับบทในชีวิตจริงคือคุณแม่ลูกสามและภรรยาที่แสนดีของแจ็คกี้พานิชชีวะเรียกว่าเวลาทั้งหมดทุ่มเทให้กับครอบครัวเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัว ชื่อของกิ๊ก สุวัจนียังคงอยู่ในกระแสตลอดเวลาและหากใครติดตามอินสตาแกรมของคุณแม่กิ๊กจะเห็นว่ากิจวัตรประจำวันของเธอคือการออกกำลังกายอย่างจริงจัง ที่มีเทรนเนอร์มาคอยควบคุมถึงบ้านเลยทีเดียวล่าสุดกิ๊ก สุวัจนีเธอได้ให้สัมภาษณ์กับวูดดี้มิลินทจินดาถึงเรื่องการดูแลตัวเองด้วยการลดนอนออย่างจริงจังหายไปกว่า 40 กิโลกรัม โดยเธอบอกว่าเพราะอยากมีชีวิตอยู่กับลูกไปนานๆไม่อยากนั่งวีลแชร์ไปรับปริญญาลูกคิดเสมอว่าวันหนึ่งเราจะต้องลดน้ำหนักให้ได้อยากมีชีวิตที่อยู่ไปกับลูก ไปเดินห้างกับลูกแต่งตัวเหมือนลูกแล้วให้คนบอกว่าเราเป็นพี่สาวหัวเราะ และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่อยากนั่งวีลแชร์ไปรับปริญญาลูก เราต้องทำเพื่อลูกเพราะมีเป้าหมายว่าถ้าต่อยอไปลูกจะอยู่กับใคร เราค่อยๆเห็นภาพลูกโตในอนาคตลูกจะบอกว่าแม่ห้ามแก่นะห้ามต่อยอนะอยู่ตลอดเพราะลูกคือชีวิตจิตใจ เคยคิดว่าหากเราเป็นอะไรแล้วลูกเราจะอยู่อย่างไรตั้งแต่วันนั้นเราก็เริ่มดูแลตัวอย่างจริงจังเลยค่ะ เมื่อส่องอินสตาแกรมของเธอจึงเห็นได้ชัดเจนว่ากิ๊ก สุวัจนีกลายเป็นคุณแม่ตัวจริงไปแล้วเพราะดูเหมือนเวลาและกิจกรรมส่วนใหญ่ของเธอจะอยู่กับลูกๆแทบทั้งวัน มาดูกันว่าบ้านหลังใหญ่กับครอบครัวที่อบอุ่นของเธอจะน่ารักแค่ไหน โดยบ้านหลังนี้มีขนาดใหญ่และสูงกว่า4 ชั้นเลยทีเดียวและหลังจากที่เธอหายหน้าจากวงการไปกว่า 9 ปี เธอได้มีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเกี่ยวกับบทคุณแม่ว่าลูกคือชีวิตคือทุกสิ่งทุกอย่างของกิ๊กกิ๊กเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแม่คิดแบบนี้มันเป็นเรื่องอ่อนไหวมาก พูดเรื่องลูกไม่ได้เลยนะมันอยู่ในใจลูกมาอันดับหนึ่งโดยหลังจากหายไปนานถามว่าคิดพอถึงวงการไหมเธอตอบว่า มันมากเหลือเกินเสียงสูง เคยฝันว่าตัวเองเล่นละครพอได้ดูหนังดูละครแล้วอินอยากเป็นตัวนั้นตัวนี้มันมาในตัวเลย คิดว่ามันเป็นสัญชาตญาณความเป็นนักแสดงของแต่ละคนมันเคยได้ใช้อารมณ์ในการทำงานแล้วตัวที่เป็นอารมณ์นี้มันอยู่ในตัวเรา การที่เป็นนักแสดงแล้วเล่นเรื่องอารมณ์เป็นเวลานานๆบางคนมีปัญหานะแต่โชคดีที่เราเป็นคนหลุดเร็วนักแสดงเป็นคนที่ต้องขยะอารมณ์ในการแสดงแต่ละครต้องมีทางออกและทางสลัดอารมณ์ของตัวเอง